อ่านี่นะครับนี่คือเรือนลิ้นเร่ง ชุดใหม่นะครับ ของใหม่นะครับแล้วก็ท่อไอดีก็ของใหม่นะครับซึ่งถูกเปลี่ยนมาหมดแล้วนะครับ ดูใหม่แค่ไหนนะครับเอ่อรอยขีดก็ยังมีอยู่นะครับ อ่า เอ่อ ปัญหานะครับโลกแตกเลย เวลาสตาร์ทเครื่องก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับ นี่นะครับ เดินหอบนะครับ แล้วขี่ขี่ไปร้อนๆนะครับไฟจะโชว์ที่หน้าปัดนะครับ ตอนนี้รอบเครื่องอยู่ที่ นะครับ พันนี่เห็นไหมครับไฟโชว์แล้วนะครับ นี่เปลี่ยนเรือนลิ้นเร่งใหม่เลยนะครับ ใหม่แกะกล่อง แต่มีปัญหานะครับเรือนลิ้นเร่งเก่าก็เป็นแบบนี้นะครับ แต่นั้นหนักกว่านี้อีกนะครับ เดี๋ยวผมจะเอากล่องของคันนี้นะครับมาใส่ นะฮะ ยืมก่อน เพราะกล่องนี้ ทำยังไงรอบเครื่องก็ พันแปดพันเก้า ไม่ลงเลย นะครับ นี่ ตอนนี้ก็พันแปดร้อยห้าสิบ เอ่อ เดี๋ยวผมจะเอากล่องคันโน้นมาใส่ อืมส่วนกล่องของคันนี้นะครับ เป็นรถคันสีฟ้าผมก็ใช้เมจิกเขียนไว้นะครับว่าฟ้านะ มองเห็นไหมนี่ตรงนี้นะฮะ ฟ้านะครับ เดี๋ยวผมจะเอาของคันนี้มาใส่ นี่ ของคันด้านหลังนะครับไม่มีเขียนอะไรนะครับ ส่วนของคันนี้ นี่นะครับ ฟ้า เป็นกล่องรุ่นเดียวกันนะครับดูตามรหัสได้เลย นะฮะ เป็นกล่องรุ่นเดียวกันนะครับ หมดละ เสียบเลยครับ อ่ะนี่ปลั๊กกล่องนะครับมองไม่เห็นหรอกเสียบเลย แกะ อ่า เปิดกุญแจ สตาร์ท อ้าวไม่ติดซะงั้น เป็นไรอะ เอาใหม่ สตาร์ทครั้งแรกนะครับ รอบเครื่อง พันแปดร้อย ลดลง พันห้า พันสี่ พันห้า นะครับ พันสี่ แล้วตอนนี้ อุณหภูมิเครื่องยนต์ เจ็ดสิบเก้า องศา เจ็ดสิบแปด แล้วนะครับ ลดลง พันสี่ อ่า เหลือ พันสามร้อยห้าสิบ แล้วนะครับ พันสี่ พันสาม พันสาม ถ้วนแล้วนะครับ อืม เดี๋ยวผมจะมาแก้ไข ถ้าเราจะไม่เปลี่ยนกล่องจะทำยังไงนะครับ เพราะเรือนนี้เร่งก็เพิ่งเปลี่ยนมานะครับ ผมก็จะทำแบบนี้ครับ ถอดเซ็นเซอร์เดินเบาออกมานะครับ เออวาล์วควบคุมอากาศรอบเดินเบาออกมานะถอดครับ เอาออกมานะครับ แล้วผมก็จะเอาสปริงตัวนี้ออก แล้วก็ใส่กลับเข้าไปคืนนะครับ สปริงนะครับ ถอดออกมานะครับ มาสตาร์ทดูกัน กล่องนะครับ ก็ยังมีตัวหนังสืออยู่นะเนี่ย มองเห็นไหมนะนะครับ ลางๆอ่ะ สตาร์ทดูเลยอ่ารอบเครื่องลงมาแล้วนะครับ พันสาม เป็นปกตินะครับ ไฟโชว์สีส้มหายไปนะครับ นะวิธีแก้ไขนะครับ เพราะกล่องมันราคาสูง ผมก็จะถอดอันนี้ออกก่อน ถอดสปริงนี้ออกมาครับ แต่ลูกค้าจะเอาหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะครับ ลงครับ ตามกัน โอเคครับ รู้สาเหตุแล้วว่าเป็นที่อะไรนะครับ เป็นที่กล่องนะครับ หามาสามวันแล้ว ถ้าไม่ได้คันด้านหลังมานี่คงแย่แน่เลยนะครับ กล่องก็ราคาสูงนะ โอเคนะครับ สำหรับ วิดีโอ เอ่อปวดหัวของคันนี้ <laughs> ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ต้องไปสั่งอะไหล่ก่อนนะครับ อะไหล่ใหม่ เปลี่ยนเรือนใหม่มาแล้ว ต้องไปเจอกล่องอีก โอ้เจอแบบนี้ช่างก็ปวดหัวเหมือนกันนะครับ ว่าเพื่อนช่างที่ส่งมาก็คงจะ ไม่ไหวแล้วเหมือนกันนะฮะ โอเคครับ พบกันวิดีโอหน้านะครับ วิดีโอนี้สวัสดีครับ